สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ไม่ตอนแรกคิดว่าจูเนียร์จะซักผ้าก่อน
โอ๊ยไม่ครับ
ชอบซักผ้า
แต่หลังจากเนี้ยไม่แน่ครับ
เออเพราะปกติชอบซักผ้านึกว่าจะเออ
ครับ
ไลฟ์แล้วนะคะ
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ คนดูชินแล้ว
อ่ะเริ่มเลยครับอ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จูเนียร์ปณชัยครับผม
ครับผมสวัสดีครับมาร์คจิรันธนินครับ
อ่า
เป็นไงบ้างกับโซเอา
ครับ
โซเอาเลย
ครับโซเอาสองรอบเลยครับ
เออ มันยังไงนะ
สาม
มันยังไงนะ
สามพันกว่าที่นั่งรวมกันเป็นประมาณเกือบเกือบเจ็ดพันกว่าครับ
มันคลายความกังวลไปเยอะไหมอ่ะ
คลายความกังวลไปเยอะครับ ถ้าพอบัตรโซเอาปุ๊บก็เราก็สบายใจแล้วก็มุ่งหน้าทำโชว์อย่างเต็มที่ให้สุดความสามารถของเราครับผม
เออ
ตอนแรกตื่นเต้นไหมตอนที่แบบว่าวันที่ขายแบบเอ๊ะมันจะยังไง
เอาจริงนะ
ลุ้นลุ้น
นะ
วันที่ขายบัตรอ่ะ
มอง
ตื่นเต้นกว่าวันที่วันนี้อีก
จริงเหรอ
เออ วันนี้ไม่ตื่นเต้นเลย จริงปกติจูนไม่ค่อยตื่นเต้นอยู่แล้วเวลาแบบว่าขึ้นโชว์หรือว่า หรือว่า
เขาเก่งแล้วเขาเก่งแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
ลงให้จบนะ
วันนี้ก็แค่วันจันทร์นะครับ
เอออ่ะพี่มาร์คเป็นไงวันที่เปิดขายบัตรมันมีความลุ้นยังไงบ้าง
คือคือวันที่เปิดขายบัตรตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศแล้วพี่จูเพิ่งถึงไทยก็ ตอนนั้นเราก็วิดีโอคอลหากันเพราะว่าแบบว่าก็ลุ้นว่าเออบัตรจะโซอโซเอาไหม
โซโซมีคนตื่นเต้นจะรู้ว่ามีคนตื่นเต้น มีคนตื่นเต้น
นั่นแหละตอนตอนนั้นก็ลุ้นกันว่าบัตรจะโซเอาไหมแล้วสุดท้ายก็โซเอาทั้งสองวันก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณแฟนๆมากๆครับผม
เขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ตื่นเต้นเราตื่นเต้นไหมคะ
เอ่อตอนแรกไม่ตื่นเต้นครับแต่พอมันมันใกล้ที่จะขึ้นเวทีเรื่อยๆก็รู้สึกเริ่มตื่นเต้นขึ้นมา
อืม
เอาเมื่อกี้ได้เจอแฟนๆเยอะมาก ตอนนี้ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ
เออ
ครับ
อ่ะพอใน part ของโชว์มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง มันต้องคุยกันยังไง
คือจริงๆอ่ะจูวางโจทย์ให้กับทางมาทั้งทั้งตัวตัวเองอ่ะว่าเอ้ไหนๆก็เป็นคอนครั้งแรกแล้วคนไม่เคยเห็นเราโชว์อะไรเลย
อืม
อ่า
ครับเอา
นอกจากโชว์โชว์
เราตั้งแต่เราร้องเพลงใช่ไหม
นอกจากร้องเพลงแล้วก็ตลกเนี่ย
อ่า
คนรู้ว่าเราเราเรามีประมาณนั้น
อ่า
เราก็เลยตั้งโจทย์ว่าเราอะกะว่าจะทำโชว์ที่มันครอบคลุมหลายรูปแบบ
ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่บอกไปแบบว่าหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาครับว่าโชว์ของ JuniorMark เนี่ยคือใครอยากจะเห็นอะไรก็จะได้เห็นครับ
อืมเขา request ยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
คนที่เขาอยากเห็นโชว์เราเขามี request อะไรบ้าง
เขาก็มี request เขาก็อยากเห็นแบบว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรที่มันหลากหลายขึ้นกว่าการร้องเพลงครับ
เออ
ได้เห็นกว่าเต้นแน่นอน
อาจจะมีมุมเท่ๆ มุมน่ารัก มุมหวานๆ ผมรับรองว่ามีครบทุกแบบแน่นอนครับ
อ่ะจูไม่ได้อวยนะจูรู้สึกว่าคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเขาเริ่มแป๊บนึงเขาเริ่มต้นประโยคเนี้ยเขาก็อวยแล้ว
จูไม่ได้จูไม่ได้อวยแต่จูรู้สึกว่าเออ fan con ของจูกับมาร์กอะจูว่าจูเลือกแล้วก็ทำโชว์มาค่อนข้างที่จะครบทุกรส
เออ
จูว่าคนดูจะออกไปแล้วด้วยความรู้สึกแบบว่า โอ้โหนี่ดูต้องดูทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้เรายืนยันนะวันนี้เรามาโชว์ร้องเพลงไม่ได้โชว์ทอล์กโชว์
ครับ เอ่ออาจจะควบคู่กันไปด้วยก็คอนเสิร์ต 5 ชั่วโมงก็หวังว่าทุกคนจะนั่ง ไม่ถึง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 
อ่ะ
คือจะเป็น part ขายอะไรคะ เพราะว่าโดยปกติเราจะเห็นอาขายตลกอะไร
ครับ ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยวันนี้เออ
ขายขายหล่อหรือว่า
วันนี้จะเป็น part แบบไหน
เออ
คนดูจะได้เห็นอะไรมากกว่ากัน
ขายหวานยังไง
หมายถึงทอล์กโชว์เหรอครับหรือว่า
ครับ
หมายถึงวันนี้โชว์บนเวทีบนเวที
วันเนี้ยวันเนี้ยการคอนของเราเนี่ย
ทั้ง อย่างที่ผมบอกมีทุกแบบแน่นอนเราขายหล่อขายเท่ขายน่ารักขายโรแมนติกมีหมดทุกอย่างครับไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
จะไม่ตลก
ตลกอาจจะมีนิดนึง
มันมันเป็นธรรมชาติครับตลก
แล้วอย่างเวลาเลือกเพลงเลือกกันยังไง
ครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าสมมติว่าเป็นใน part ของแบบว่าโชว์แต่ละคนโชว์เดี่ยวอะไรเงี้ย ก็จะแยกกันเลือกครับ แต่ว่าถ้าเป็นโชว์คู่เราก็จะมาเลือกกันเองว่าแบบว่าเออเราอยากให้โชว์ออกมาเป็นรูปแบบไหนสำหรับเพลงนี้อยากวางคอนเซปต์เป็นแบบไหน อยากโชว์ประมาณไหนอยากเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่งั้นพี่ถามในโชว์เดี่ยวของแต่ละคนมันเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหนที่พูดได้รู้สึกว่าเพราะหลายคนยังคิดไม่ออกว่า character ของซู
แบบไหนนะ
เออ
แบบ คืออ่ะ
บายบายกันบาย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 
ไม่ไม่ใบ้หรอ จริงๆอ่ะจูว่าโชว์เดี่ยวจูค่อนข้างครบนะแบบจูก็ยังไม่ทิ้งตัวตนของจูที่เป็นคนแบบว่าค่อนข้างจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักตลก น่ารักตลก
เออ
แต่ก็มีความแบบว่า
มีความเท่เออีมี
ใจด
แป๊บนึงพี่จูพี่จูดูแววนามาดูดูตามมาร์กหน่อย
ให้แววตาให้แววตาม้าเป็นคำตอบ ดูมาตามาเพื่อคำตอบ เวลาตอนที่เราพูดอะเอา
พูดคำว่าน่ารักก็ดูมาร์คเออ
อ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาร์คพูดเดี๋ยวจูจะทำหน้าอย่างงี้บ้าง
เอออะไรของมาร์กอะ
ครับ
ของผมเหรอครับ part เดี่ยวใช่ไหมครับ จริง ๆ part เดี่ยวผมว่าส่วนใหญ่จะหนักไปทางเท่ไหม
เฮ้ยบ้า พูดกันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
แป๊บนึงนะ
จริงๆมาร์คเขาหลายรถเขาหลายรถ
ขายเท่อย่างเงี้ยเหรอโดยปกติคือใครเป็นฝ่ายขายเท่ขายน่ารัก
เขาหลายรถ
จริง ๆ ก็อย่างอย่างที่บอกไปครับทั้งคู่เราอยากให้มันมีครบทุกแบบอยู่อยู่ในในคอนเสิร์ตของเราก็อาจอะไรเอาเล่นเท่เลยเหรอ
ครับ ไม่ไม่ได้ที่คันปากเฉยๆปากอยากพูด
นึกว่านึกว่า inner มาแล้ว inner
นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าอยากให้มันมีครบทุกอย่างก็ แต่ว่ามุมเท่เนี่ยมีแน่นอนมีทั้งคู่แน่นอนครับผม
ครับ
part หวานนะคะ มันจะหวานขนาดไหนคะ พี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเออไอสองคู่ก่อนหน้าเนี้มันหวานมาก เออเมื่อวานมันหวานมากเลย
จูเห็นแล้วจูเห็นมีคนโพสต์ใน X เป็นเพิร์ธหอม เอ้ย เพิร์ธหอมหน้าผากต้า
อืม
เป็นวิลเลียม หอมหน้าผากเอส แล้วก็มีช่องหนึ่งเป็นช่องขาวๆแล้วเขียนว่าจูมาร์คพร้อม quote ว่าพี่ไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ
กดดันมะกดดันมะ
ไม่กดดันครับไม่กดดันเฮ้ย
แต่เราอยู่ไม่สุขเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำให้ดูเลยเวลาเอา
เฮ้ย
เขาจะได้เอาไปวางได้เลยอย่างเงี้ย
เออเอาไปวางได้เลยครับ ไม่ต้องรอขึ้นเวทีวางตอนนี้ได้เลย
เออ
ครับ ยังไงครับ
ผมไม่กดดันอยู่แล้วเพราะว่าคุณต้องเป็นคนทำ
อ๋อแสดงว่ามาร์คมาร์คก็คือเช็ดหน้าผากรอแล้ว
เนี่ยวันนี้วันนี้ผมเปิดหน้าผากเยอะไปไหม
ไม่ ไม่ตอนตอนนี้ในไลฟ์ตอนนี้
ก็
ตอนนี้ในไลฟ์คนดูถามบอกว่าอยากดูอะไรใหม่ ๆ เออ
เพราะว่าสองคู่หอมหน้าผากไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
คู่เรามันจะต้องแบบยังไง
มันต้องมันต้องพีคนะ
เออ
เอาจริงนะจูว่าจูไม่แพ้อ่าพูดแค่นี้จูว่าจูไม่แพ้
เอาว่าโอกาสเป็นของเราแล้วจูเออ
อะไรนะครับ
เราเป็นคู่ปิดท้าย
โอกาสเป็นของจูเสมอเออ
เออ
ครับ
ชอบหวังมากอะ
แม้คำถามนี้เขาจะไม่อยากถามเรื่องแขกรับเชิญแต่ว่า
เฮ้ย ไม่รู้อะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ ไม่ไงก็จะถามไงว่าคนที่เขาเถียงอยู่ใน X ตลอดเวลาแล้วที่เราซ้อมกัน
เออ ใช่หรือเปล่า
เออ อย่างพี่เตอย่างเงี้ย มันรู้เราอยากจะมีอะไรตอบกับบอกบ้าง
ใครนะครับ เขาบอกเหรอครับ
เต้เต้
เขาบอกเหรอครับว่าเขาจะมาเป็นแขกรับเชิญ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปซ้อมอยากจับตามองเขา
ซึ่งเขาไม่ได้มาซ้อมจริง ๆ ครับ ซึ่งเขาไม่ได้มาซ้อมจริง ๆ เขาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับแฟนคอนครั้งนี้
เออ
ครับ จริงๆพูดจริง ๆ จริง ๆ เขาไม่มีส่วน เขาไม่มีส่วนรู้เห็นในแฟนคอนครั้งนี้เลยครับ
จูเป็นนักแสดงทำดีๆเราดูเราแบบอืมเออ
เตตะวันไหนไม่รู้จักเลยครับ
ขายหล่อนิดนึงแม่บอกขายหล่อแล้ว
เตตะวันรู้จักไหมอะ
ก็เราเจอเขาทุกวันอยู่แล้วคือพี่เตเขามาเมาส์กับพวกเราทุกวันแบบคอยมามาเชียร์มาให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนว่าไม่ได้เป็น guest ครับผม
ไม่คือประเด็นอะคือเดี๋ยวจะเล่าจะเล่าให้ฟังจริง
ได้ได้
จริง ๆ แล้วอะคือเตตะวันนะครับเขาเป็นเขาแบบว่าเขาเขาเป็นคนที่เขาเป็น E INFP เขาจะมีความแบบว่าคิดโชว์อะไรอย่างเงี้ยเก่ง แล้วเขาก็จะมีคลังในหัวว่า ถ้าสมมติว่าเขาได้โชว์ถัดๆไปของเขาเขาจะโชว์อะไรบ้าง
อ๋อ
เขามาเช็คงานเฉยว่าโชว์ของจูอะมันจะไปทับลายในโชว์อนาคตเขาหรือเปล่าแค่นี้แค่นี้
อ๋อ ก็คือมาปุ๊บว่าอันนี้ห้ามก็คือหยุดเลยเขาจะเก็บไว้เป็นของเขา
ใช่ใช่ ใช่เขาก็จะแบบว่าเอออันนี้ไม่ดีแสดงว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวฉันต้องทำอันนี้ครับ
เออ
อ่ะแล้วของพี่มาคะ พอ spoil ได้ไหมคะ
ครับ guest เหรอครับ
อืม
spoil เหรอ spoil ว่ายังไงดีอะไม่ใช่พี่เตแน่นอนครับ
นี่เขาดูอยู่เขาร้องไห้เลยนะเขาอุตส่าห์ไปดูทุกรอบที่เราซ้อมนะ
เขาตื่นไปวิ่งตีห้าวันนี้เขาน่าจะนอนอยู่ครับตอนเนี้ยจังหวะนี้
ไม่เมื่อกี้พี่เตเพิ่งไลน์มาหาผมเอง บอกว่าสู้ๆนะ
ว่า
จริงๆจริงๆ
เขาไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนั้นนะ
เขาไลน์มาหาผมจริงๆพูดจริงพูดจริง
อ๋อ ไม่มีไม่มีเตไม่อยู่
เอา guest ของผมเหรอครับ ก็
ไม่ใช่เพิร์ธเนาะ
ไม่ไม่ใช่เพิร์ธครับไม่ใช่เพิร์ธเขาเขาไม่เอาเพิร์ธมาแน่นอน ก็เป็นเป็นเป็นคนที่สนิทละกันประมาณนี้ละกันเป็นคนที่สนิทครับผม
จริงๆจูจูก็มีคนสนิทเหมือนกันเนอะ
spoil ประมาณ
เยอะแยะเลยครับนี่เลยเดาไม่ได้เลยว่าเป็นใครบ้าง
เออ
ครับ
อ่ะอยากให้พูดถึงแฟนๆเพราะบัตรมันส่งเอามันการตอบรับมันเกินความคาด
ครับก็จริงๆก็อยากจะบอกแฟนๆว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ให้การสนับสนุนทั้งจูเนียร์ทั้งมาร์คเลยครับทำให้แฟนคอนครั้งแรกของเรานะครับ บัตรโซเอาทั้งสองรอบเลยขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ inter fan ด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนเราตลอดนะครับผมขอบคุณมากครับ เอาครับ
มันดูได้
อ๋อใช่ใช่อันนี้จูรู้อันนี้จูไม่พลาดอยู่แล้ว
ไม่ลืม
แหมจูบอกช่องทางได้ด้วยซ้ำ
เออ
สำหรับใครที่แบบว่าอยากมาสู่สนับสนุนเราเนี่ยที่นี่แล้ว
อืม
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยจะได้ดูเราโชว์แล้ว
ครับ
แล้วมีคนที่แบบว่ายังลังเลตัดสินใจไม่ได้
อืม
สามารถซื้อบัตร live streaming ได้ครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
อืม ไม่งั้นให้มา spoil คนที่กำลังจะกดบัตร live streaming แล้วเพราะว่าอย่างตอนวิลเลียมเอ็นเขาบอกนี่มันจะต้องมีอันนี้เพิ่มมาเรา spoil ว่าได้เห็นอะไร
เพราะเมื่อวานอ่ะวิลเลียมเขาบอกเขาจะเห็นแบบ
เออ
อาจ
เออ
เออเออ
อ๋อ
เออเขาจะ
เออของเรามันยังไง
เออมันมันยังไง
อาจอาจจะได้เห็นไอ้ตรงช่องที่ว่างๆสีขาวที่ยังว่างอยู่ครับ
ไอช่องไอช่องนั้นน่ะเนาะ
ใช่ไอ้ช่องที่ยังว่างๆสีขาวที่เขาทำว่างไว้
อ่าช่องนั้นคือยังไง
อาจจะได้เห็นก็อย่าลืมอย่าลืมซื้อมาดูกันเยอะๆนะครับ
เออ
ครับ
เออ
เออ แล้วถ้ามันได้เห็นแน่ใช่ไหม
ต้องถามเขา
แต่จูอะดูมวยจูดูไอจอใหญ่ตลอดเวลา
อ่า
จอใหญ่คือจะเป็นจอเดียวที่ทุกคนได้ดู live streaming ครับ
เออ
จูว่ามัน
มันจะเห็นได้ชัดเลย
มันอรรถรสมาก
เออ
อืม
ขิงเก่งขิงเก่งอ่ะโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
พี่พี่ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวจูต้องรีบกลับไปซักผ้า
อินเสิร์ตค่ะ ช่องวันอยู่ไหน